ได้เวลาถวายต้นเทียนผ้าน้ำฝนเข้าพรรษาปีนี้ วันที่ 10 เดือน 8 15 ค่ำ เข้าพรรษาพี่น้องปีนี้ กำลังถวายต้นเทียน ผอ. ถวายต้นเทียน
วันพระ มื้อนั่งทำเงินกับเป็นมื้อเพิ่นภาวนาเข้าพรรษา ตั้งแต่ 6 ทุ่ม 2 นาที 3 นาทีนี่ล่ะ มื้อนี้เฮามาทำบุญตักบาตร
ประเพณีบ้านนี้อยากสวยกว่าหมู่จักหน่อย 8 โมง 9 โมงทันแล้วอยู่ ก็เป็นวันศีลวันพระก็สวยจักหน่อย เพราะจะเช้าคือบ้านอื่น ไปทำการทำงานกับต้องลาแล้วมื้อนี้ ต้องหยุด เป็นวันหยุด
หลวงพ่อรุดเพิ่นไปปลูกกล้วยอยู่เลาะกำแพงทางด้านทิศใต้
วันนี้มีบริจาคผ้าป่าโรงพยาบาล
คันผู้ใดว่าบ่เห็นต้นขั้ว ว่ามันสิเสี่ยงรถบังตา ย้านอุบัติเหตุ ก็ให้บอกแหน่เด้อ คันหลายคนว่า
มากันเต็มศาลา ล้นศาลา มาข้างล่างอีก
มันสิบังตา ย้านอุบัติเหตุ การเดินทางของรถของเรือ ก็ให้บอกแหน่ เขตถ้าเป็นนักเป็นยา
ประเพณีหมู่บ้านบอนเขียว
ว่าปลูกโลด ปลูกโลด ก็สิบ่ได้ย้ายครับ
เวลานี้ทุกปี คนเฒ่า คนแก่ คนหนุ่ม เด็กน้อย นักเรียนก็มาพี่น้อง บ้าน
นะครับ เป็นที่ทางห้องเป็นเยี่ยมสำนักศึกษา เป็นรัฐบริหาร จตุปัจจัยต่างๆ ที่พี่น้องเข้าร่วมมากเกิดมากนี่นะครับ
ที่นี่เพิ่นกันพี่น้อง
งามนะครับ
เพิ่นกำลังถวายเทียนอยู่ ถวายต้นเทียน
พระพุทธศาสนานะครับ ที่เราร่วมทำบุญกินทาน ร่วมถวายผ้าครับผม